นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ กาเยนะวาจาโยเจตสวา พุทเทกุกมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคันหะตุอัจยันตังกาลันตะเรสังวริตุมนุสเต สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิ กาเยนะวาจาโยเจตสวา ธัมเมกุกมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหะตุอัจยันตัง กาลันตะเรสังวริตุมสังเต ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญาณปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุสยามะ อิมินาสักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พี่น้อง FC ทุกท่านนี่เป็นรูปแบบแนวทางของแม่ครู หอมหวนครับพี่น้อง FC ทุกท่านงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 รูปแบบแนวทางมีตัวใดในแอดมี 90 97 91 3 ตัวจะเป็น 109 และ 96 ครับพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะโอ้ยมื้อนี้แม่นว่าวัดสิแตกพี่น้อง FC ทุกท่านแอดจนเข้าไปบ่ได้ครับพี่น้อง FC คนหลายๆก็ได้แนวทางมาฝากตอนพี่น้อง FC ล่ะครับพี่น้อง FC ไปพิจารณาเอาแนวทางก็ มีอยู่ 90 91 97 96 สามตัวสิเป็น 109 ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน พี่น้องก็อย่าลืมกลับหัวไปนำเลยนะครับพี่น้อง FC ทุกท่านเด้อ รูปแบบแนวทางของปู่ตา <coughs> หรือว่าแม่ครูหอมหวนนี่แหละครับพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม โชคดีมีชัยครับพี่น้อง ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีงามๆครับ